สวัสดีครับ พบกับ ผมโก้ AKP Custom Wheel นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้ พี่ชายครับมาจากบางกรวย ขับฟอร์ดส้มครับ แปลงหน้ามา ก็ สเต็ปไม่ต้องยกครับ จับใส่ได้เลย มาเปลี่ยนล้อกับยางครับ ชุดนี้วิ่งมาแค่ สองพัน โลเองครับ ล้อกับยางก็ยังใหม่ๆอยู่เลย เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ กว้าง สิบ นิ้ว ออฟลบ สิบเก้า นี่ครับ งาน Oasis มิลลิ่งสวยๆครับ สภาพดีๆเลย จับคู่กับยาง Lenso ครับ อาร์ ที ศูนย์เจ็ด นี่ครับ ปีใหม่ๆเลย สองพันยี่สิบเอ็ด ดูดอกยางครับ ยังเนียนกริบอยู่เลย สเต็ปนี้สำหรับ Ford Ranger นะครับ จะแปลงมาหรือไม่แปลงมาก็ใส่ได้เลยครับ ไม่ต้องยกดู ซุ้มล้อก็ เหลือเยอะครับ เลี้ยวข้างหน้ายิ่งเหลือเยอะเลย สำหรับ Ford ที่แปลงหน้ามาครับ ใส่คิ้วล้อก็ จะล้นออกมานิดเดียวครับ ไม่น่าเกลียดมาก ล้นออกมานิดเดียวสำหรับคนที่ เบื่อพี่จ่านะครับ เบื่อพี่จ่า ขี้เกียจคุยกับพี่จ่าก็สเต็ปนี้ก็สบายๆครับ หน้าหล่อๆเลยครับ แล้วก็ใส่ล้อเข้าไปก็ หล่อเลยทีเดียว พี่เขาบอกว่า สวยกว่าล้อเดิมเยอะเลย เทิร์นล้อก็มีส่วนลดได้ครับ ลดลงไปอีกหน่อยนึง ดูรอบๆคันครับ มาแบบไหนไม่หล่อมาหาเราหล่อครับ ราคาก็ ไม่รุนแรงมาก สนใจก็ติดต่อได้ครับที่ AKP Custom Wheel ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า เก้า นะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณพี่ชายมากเลย มาอุดหนุนกันถึงหน้าบ้าน ขอบคุณมากครับ